ร้อยสิบสาม พร้อมแล้วจัดเลยครับผมนะ มาดูมาดูว่า ร้อยสิบ ของเราจะลั่นออกมาหรือเปล่าครับผมนะ โอ้โห ดูจากทีมชาตินะท่านผู้ชม ซี เอ็ม ฮะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของกิจกรรม Footyverse Week ที่สองท่านผู้ชมวันเดียววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนักเตะอย่างกูลิตเข้ามาพลังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจาะลึกกันในคลิปเดียวเลยท่านผู้ชมก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมเอามาถึง หนึ่งหมื่น sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะฮะโอเคก็อื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตรงนี้ครับผมนะแพ็กเกจของรางวัลนะกดรับไปเลยครับผมนะบอกเลยว่ารับทุกวันดีแน่นอนครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ครับผม บอกเลยว่า comeback กลับมาแล้วในส่วนของ Japan นะผมนะในส่วนของรางวัลคนตายเนี่ยเราจะได้เป็นเสื้อมานะครับผมนะตรงนี้ฮะแล้วก็ได้แต้มแรงมาหนึ่งร้อยได้เป็นรองเท้าสีม่วงบอกเลยว่าสวยงามมากๆท่านผู้ชมนะใครเป็นหาก็รับของรางวัลได้เช่นเคยนะนี่นะเป็น FC Mobile Nation Story Japan นะครับผมนะคว้านักเตะญี่ปุ่นนะก็จะเป็นพวกมิโตมะอ่าพวกชินจิคามาดะวาโตรุเอนโดอะไรอย่างนี้นากาตะนะที่ผมพูดไปนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวมาว่าอีกทีนึงแล้วกันนะในส่วนของฮาโลวีนเนี่ยแจกเป็นในส่วนของอินเนสตาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของกิจกรรมแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของ Footyverse ฮะเข้ามาดูหน่อยว่า เป็นยังไงท่านผู้ชมวันนี้นะฮะกิจกรรม Footyverse นะฮะ มาครับท่านผู้ชมนะในส่วนของ Footyverse เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะลองกดรับในส่วนของชวายไซเกอร์ไปก่อนเหมือนเดิมนะฮะมาดูว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค กิจกรรมต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีเห็นเพิ่มเติมนะยังไม่ได้มีอัปเดตนะไม่ได้มีให้เราทำอะไรเยอะแยะมากมายนะเหมือนเหมือนกับ week ที่สองเลยนะผมนะสัปดาห์ที่สองเนี่ยเปิดมาเนี่ยตรงนี้ก็ผมนะจะให้เรา assist ทั้งหมดสามสิบลูกในโหมดใดก็ได้นะสามสิบครั้งก็จะได้รับในส่วนของอ่า ห้าแสนเหรียญนะแล้วก็จะมีแต้ม rank แล้วก็ในส่วนของแต้มดับการฝึกอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะได้รับอีกยี่สิบในส่วนของแต้มฉาด Footyverse นะส่วนแกลเลอรี่เนี่ย มาดูกันท่านผู้ชมนะสัปดาห์ที่สองนะโผล่มาแล้วฮะ สัปดาห์ที่สองแน่นอนครับผมก็จะเปิดที่ในส่วนของกูดิตนะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แต้มฉาดนะแล้วก็จะมีเนสตาแปดร้อยแต้มครับผมมาร์คคูเรย่าหกร้อยห้าสิบแล้วก็ทางด้านของอ่าลิลลี่คิงครับผมนะก็เป็นในส่วนของตรงนี้หนึ่งร้อยสิบสอง หกร้อยห้าสิบแต้มนะแล้วก็จะมีนักเตะอย่างอ่าซาลามาเกอร์ครับผมนะ แล้วก็ลูดิเกอร์ครับผมนะแพทริกชิคฮะตรงนี้ครับผมนะเฟอร์มินโลเปสโรดิโก้ไมตูดี้ชาไมเคิลแล้วก็เคนนี่ดาวกริสนะผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนักเตะนะใครที่ชอบตัวไหนก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมนะนี่ฮะนักเตะผมว่าเหมือนจะเป็น สัปดาห์ที่สองเหมือนจะเป็นอารมณ์แบบมาละลายละลายในส่วนของแต้มจิ๊กซอว์อ่าแต้มจิ๊กซอว์มากกว่านะครับผมนะพลังเห็นนะอย่างพวกนักเตะอย่าง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเงี้ยใช้หกร้อยแต้มในการแลกแค่นั้นครับผมโรดิเกอร์เงี้ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะ ดูฮะโรดิโก้ครับผมนะ ขวาห้าซ้ายสี่พลังงานฝีเท้าต่างๆนะครับบอกเลยว่าแจ่มจัดๆนะแล้วก็ใช้แต้มแรกเนี่ยไม่เยอะครับผมนะแค่แปดร้อยแต้มแค่นั้นเลยครับผมนะไม่เยอะไม่เลอะ บอกเลยว่าแจ่มๆนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะกิจกรรม Footyverse Week ที่สองท่านผู้ชมต่อไปมาดูในส่วนของกิจกรรม Japan ดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะโอเคในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับกดเข้ามาเราก็จะเห็นเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราตอบคำถามท่านผู้ชมนะก็บอกว่าความแม่นยำเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ challenge แรกแล้วก็จะมี challenge สอง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ challenge ที่สามนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเหมือนเราตอบตรงนี้เนี่ยปลดล็อกหลังจากทำครบทั้งหมดสาม challenge ก็จะได้ในส่วนของแต้ม rank หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองครับผมนะบอกเลยว่าตรงนี้โคตรดีนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของนักเตะแกลเลอรี่กันก่อนเลยแล้วกันแกลเลอรี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อ่า สี่อันนะครับผมนะในส่วนของญี่ปุ่นนะครับผมตรงนี้ก็เปิดมาก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าต่อไปอาจจะเป็นทีมชาติพวกบราซิลหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมของเรื่องราวของอ่าฟุตบอลโลกนะของที่จัดอยู่ญี่ปุ่นนั่นเองครับผมในส่วนตรงนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามีทีมชาติอะไรเข้าร่วมบ้างน่าจะเปิดเผยเข้ามานักเตะตามนี้ครับผมนะโอเคตอนอื่นเดี๋ยวเราเอาในส่วนของญี่ปุ่นก่อนละกันญี่ปุ่นจะมีในส่วนของนากาตะเป็น ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสามนะตรงนี้แปดร้อยแต้มฮะ ในส่วนของการแลกนะผมนะแต้มตรงนี้ก็จะเป็นแต้มในส่วนของชิ้นส่วนเรื่องราวของชาตินั่นเองครับผมนะ nation นั่นเองนะตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าคามาดะนะฮะ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสอง ใช้หกร้อยห้าสิบแต้มนะตรงนี้ผมว่าการ์ดมันทำออกมาค่อนข้างสวยนะเออผมชอบเลยการ์ดตรงนี้นะฮะมีวาตารุเอนโดครับผม ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะมีซาโนะ ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะผมนะมาชิดะ ซี บี หนึ่งร้อยสิบนะผมนะ อ่านักเตะคุ้นๆก็จะมีพวกใครบ้างอ่ะมีริสุโดอันครับผมทานากะแล้วก็มิโตมะครับผมนะหกร้อยห้าสิบแต้มโดอันใช้สี่ร้อยห้าสิบนั่นเองครับผมนะมิโตมะพลังก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ฮะบอกเลยว่า ทำออกมา ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะการ์ดต่างๆหน้าตาต่างๆนะอย่างเนี้ย อ่านากาตะเนี่ย ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม เหมือนที่ผมบอกเลยว่ายังไงเข้ามาแน่นอน comeback กลับมาแล้วครับผมนะแจ่มๆเลยครับผมขวาห้าซ้ายสี่นะฮะเออใครที่ชื่นชอบเนี่ยมาจัดได้เลยครับผมนะมีโตมะก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะฝีเท้านะโอเคค่อนข้างแจ่มเลยครับผมตรงนี้นะโอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะนะส่วนในส่วนของการอ่าตอบคำถามเนี่ยสามารถ search ได้นะเขาบอกว่าญี่ปุ่นเคยชนะการแข่งขัน เอฟ เอฟ ซี Asian Cup กี่ครั้งนะถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะอันนี้เดี๋ยวสามารถดูคำใบ้ได้นะครับผมนะ คำใบ้นะต้องใช้ในส่วนของแต้มตรงนี้นะสองร้อยแต้มผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหนนะแล้วก็มีเพชรแดงอีกหนึ่งร้อย นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวลอง ตอบไปเลยแล้วกันนะผมนะเหมือนได้ทั้งหมดสามครั้งนะฮะในส่วนของการตอบรอบนี้นะฮะ อืมเหมือนเหมือนจะผิดนะครับผมนะ ตรงนี้นะ เห็นปะเขาจะถามว่าญี่ปุ่นเข้าร่วมการแข่งขัน FIFA World Cup เป็นครั้งแรกในปีใดนะครับผมนะ ตอบไปเลยนะ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ นี่ครับ โอ้โห อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเหมือนตอบถูกเราจะได้ในส่วนของโทเค็นเรื่องราวนะครับผมนะ เออ เห็นปะถ้าตอบถูกเหมือนจะได้ทั้งหมดสามข้อนะฮะ ต่อไปครับผมนะ นี่ฮะ บอกว่าญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Asian Cup ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง พวกเขาเอาชนะ อ่า ใครในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมนะ อ่า ใครวะเนี่ย ใครจำได้ไหมนะ ซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าครับผมน่าจะใช่ครับ ตอบไปเลยฮะ ดูครับผม ถ้าถูกเราจะได้แต้มนะฮะ โอเค ถือว่าตอบถูกนะ อันนี้ผมไม่ได้ search นะ ถือว่าใช้ได้ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการตอบคำถามนะฮะ ที่ผมคาดการไว้นะครับผมนะ น่าจะไม่น่าจะมีแค่นี้มั้ยเออที่ผมที่ผมคิดไว้นะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย challenge อันสองเนี่ยเหมือนจะต้องรอวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะถึงจะมีอัปเดตเข้ามาอีกนะครับผมนะ โอเค หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของทีมชาตินะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ ส่วนแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็ไม่ได้มีตรงไหนเพิ่มเติมแล้วนะ พวกเพิ่ม rank อะไรเงี้ยยังอยู่ Footyverse ยังอยู่เหมือนเดิม เช่นเคยนะครับผมนะ นอกนั้นไม่ได้มีเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะ เออโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนพวกแต้มอ่าเรื่องราวของทีมชาติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องมาหามาจากไหนนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีบอกนะครับท่านผู้ชมนะ เอองงเหมือนกันว่าตรงนี้นะ เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมเจอยังไงเดี๋ยวมาบอกครับผม เนี่ย อันนี้ก็สามารถมาเปิดได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ สามารถเอาแต้มตรงนี้เนี่ยมาแลกเป็นอ่าแต้มเพิ่มแรงได้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คูณสี่ไปนะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้มีเปิดฟรีด้วยว่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ มีโลโก้เรื่องราวนะครับผมนะ แล้วก็แต้มตรงนี้ อ๋อ ไอแต้มชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยต้องมาเปิดในส่วนของอ่าใช้ เอฟ ซี Point นะครับผมในการเปิดนะฮะ อืม เอาเรื่องเอาเรื่องครับผมนะ กิจละลายซับชัดๆนะ เออ ไม่มีแพ็คเปิดฟรีว่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ท่านผู้ชมในส่วนของการอัปเดตนะ นอกนั้นผมไม่ได้มีเห็นตรงไหนเปลี่ยนแปลงนะ นอกนั้นอยู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนจากกันไปสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลั่นในส่วนของ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรแดงนะท่านผู้ชมนี่คือแพ็คแบบขนาดยักษ์แบบ B นะท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าตรงนี้คุ้มๆแน่นอนแล้วผมนะ หมื่นห้าพัน เปิดได้ครั้งเดียวนะลุ้นนักเตะกูลิต เคนนี่ดาวกริส เนสตาอ่า แล้วก็ชไมเคิลครับผมนะ เดี๋ยวมาดูว่า หมื่นห้าพัน ของผมเนี่ยครั้งแรกจะลั่นหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะนะลูกุลิตนะที่เราหวังไว้นะไม่แน่นะร้อยสิบ ร้อยสิบสาม พร้อมแล้วจัดเลยครับผมนะ มาดูว่าแพ็ควันนี้ครั้งแรกจะเป็นใครนะครับผมนะ ดูครับท่านผู้ชมนะ นี่คือโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม จัดมาครับผมนะ ปัดขวา เอฟ ซี Mobile ฮะ มาดูว่า ร้อยสิบ ของเราจะลั่นออกมาหรือเปล่าครับผมนะ โอ้โห ดูจากทีมชาตินะท่านผู้ชม ซี เอ็ม ฮะ ไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะแบบนี้ โอ้โห โคตร โคตรตรง rate อะตรง rate เป๊ะๆครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ไม่คิดเห็นไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเหมือนกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันครับ